สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ เท่าไหร่สิบห้าเหรอ หืม แม่จ๋าหนูอยากไปด้วยวันเสาร์สีม่วง เมื่อวานไม่ได้ไป ดูสวน วันนี้ต้องไป อ๋อ ไม่ไปไม่ได้ เดี๋ยวผัก เฉา ฮะ หนู หนูไปกินอาหารเลย หนูไปกินอาหารเลย เตรียมกระเป๋าออกสวน prop property ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> กระเป๋า property มีทุกอย่าง เข้าสวน ไปจ้า ไปกันจ้า กระติกน้ำร้อน อาหารนก อาหารคน มาให้อาหารให้เขาเมื่อวานไม่ได้ไป โอ้ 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 หนูไม่ไปหรอก หนูอยู่นี่แหละ อึ๊บ ไม่ไป ไม่ไป เฝ้าบ้าน เฝ้าห้อง อย่าให้ใครเข้าห้อง เจ้าตู เจ้าตู กุม กุมหัวใจ ดู ดู แอบมอง บ๊ายบาย ไป แอบมอง แอบมอง คนอยากไปด้วย อยากไปด้วย บ๊ายบาย